สวัสดีครับผม เด็กชายวัชรชัยโชคสติปัญญาครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงกัญญาภัค ทิพาคำค่ะ
โรงเรียนขุนยวม เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การจัดแสดงนิทรรศการ ในโครงการโรงเรียนพื้นที่สูงสู่ผลิตภัณฑ์ชนเผ่าโรงเรียนขุนยวม สินค้าดีบนดอยอร่อยบนเกาะ โรงเรียนขุนยวมได้ไปศึกษาวิธีการทำผลิตภัณฑ์จากหลายชนชาติพันธุ์ ที่จะพัฒนาและต่อยอดในอนาคตครับ และมีการจัดจำหน่ายที่สะดวกและรวดเร็ว เช่น การจัดจำหน่ายภายในโรงเรียนและชุมชน การจัดจำหน่ายตามเพจต่างๆ เช่น เพจตลาดออนไลน์ เพจผลิตภัณฑ์ชนเผ่าโรงเรียนขุนยวม และเพจโรงเรียนขุนยวมครับ
ถึงแม้นักเรียนจะมาจากหลากหลายชนเผ่า แต่พวกเราสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ภายใต้เอกลักษณ์ของโรงเรียนขุนยวม ชนเผ่าสามัคคี มีสินค้าให้เลือกมากมาย ชิม ช็อป แชร์ เช่น กาแฟชนเผ่า พวงกุญแจผ้าปักลายม้ง สายคล้องแมสชนเผ่า ข้าวเม็ดกาย ข้าวแตกบ้านและอื่นๆอีกมากมาย เชิญทุกท่านมารับชมไปพร้อมกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมผลิตภัณฑ์แรกของเรากันเลยนะครับ
ผลิตภัณฑ์นี้คือ กาแฟชนเผ่า กาแฟเรากาแฟชนเผ่าเรามีจุดเด่นที่มีรสชาติอร่อยไม่เหมือนใคร ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
เราต้องทำยังไงถึงจะได้กาแฟที่อร่อยแบบนี้และไม่เหมือนและแตกต่างจากคนอื่นครับ
กาแฟชนเผ่าของเรานะคะ เราได้คัดเลือกเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพสูง มาใช้ในการผลิตโดยพันธุ์อาราบิก้า จากยอดดอยแม่อุคอในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เรานำกาแฟพันธุ์อาราบิก้ามาทำแนวเรามาคั่วตามสูตรของเราเองค่ะ
มีวิธีการต่อยอดสินค้าอย่างไรคะ
เรานำกาแฟมาจากชาวบ้านที่ดอยแม่อูคอ คั่วโดยใช้สูตรของโรงเรียนและเราจะเพิ่มระดับการคั่วเป็นสี่ระดับ ได้แก่คั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วกลางเข้ม และคั่วเข้มค่ะ กาแฟถุงหนึ่งเราสามารถนำมาใช้ได้สิบสองแก้ว มีสองร้อยห้าสิบกรัม ขายในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท และเรานำมาแปรรูปเป็นเมนูต่างๆ เช่น อเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ มอคค่า ลาเต้ค่ะ
ร้านกาแฟชนเผ่าของเรา เปิดตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา อย่าลืมกดไลค์ให้แฟนเพจผลิตภัณฑ์โรงเรียนขุนผลิตภัณฑ์ชนเผ่าโรงเรียนขุนยวมด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมผลิตภัณฑ์ในห้องจัดนิทรรศการของเรากันเลยนะครับ
ผลิตภัณฑ์ชนเผ่าต่อไปนี้คือ ทองม้วนธัญพืช หอมกรอบอร่อยมากค่ะ น้องบีมเคยไปชิมมาแล้ว
ใช่แล้วพี่เคยชิมแล้วอร่อยมากครับ แล้วเราต้องทำยังไงถึงจะได้ทองม้วนธัญพืชที่อร่อยแบบนี้ครับ
เราใช้สูตรแป้งเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์ เช่น แป้ง ไข่ กะทิ น้ำตาลทราย งาดำ แล้วเอาไปใส่ในแม่พิมพ์จะได้ทองม้วน แล้วเอาไปแพ็คใส่ถุงค่ะ
จะมีการพัฒนาต่อยอดสินค้าอย่างไรครับ
เราจะมีการพัฒนาต่อยอด คือจะเปลี่ยนให้ทองม้วนมีรสชาติต่างๆ เช่น รสชาเขียว รสช็อกโกแลต และรสกาแฟ เพื่อให้มันมีความกรอบหอมอร่อยมากขึ้น แล้วเราจะเปลี่ยนจากถุงซิปล็อกให้กลายเป็นกระป๋อง เพื่อทำให้ทองม้วนไม่แตกครับ
มีวิธีวางขายยังไงคะ
ทองม้วนของเราจัดจำหน่ายที่ร้านค้าสหกรณ์และตลาดประชารัฐ นอกจากนี้เรายังมีเพจโรงเรียนขุนยวม อย่าลืมอุดหนุนและจับจองทองม้วนของเราด้วยนะครับ ถุงละยี่สิบบาทครับ
นอกจากนี้เรายังมีผลิตภัณฑ์ของน้องตัวเล็ก เป็นผลงานของน้องปหนึ่งนะคะ
ไข่เค็มสมุนไพร มีรสชาติอร่อยเลิศ มีคุณค่าทางโภชนาการ ซื้อได้ที่โรงเรียนขุนยวมนะคะ
ผลิตภัณฑ์กระเทียมดองออร์แกนิกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของนักเรียนชั้นป ห้า ซึ่งนำกระเทียมมาจากชาวสวนที่เป็นผู้ปกครองของนักเรียน มาทำกระเทียมดองออร์แกนิกครับ
ขายกี่บาทคะ
กระปุกละหกสิบเก้าบาทค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะเยอะนะคะ
ขนมชนเผ่าต่อไปคือ ขนมดอกจอก หอมกรอบอร่อยมากค่ะ มีรสกระชาย สร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านโรคโควิดได้ด้วยนะคะ
จะพัฒนาจากรสกระชายเป็นรสอะไรต่อครับ
เราจะเปลี่ยนจากสมุนไพรกระชายเป็นสมุนไพรชนิดอื่น ๆ ค่ะ ที่ออกตามฤดูกาลหรือหาได้ตามท้องถิ่น เช่น ขิงและข่าค่ะ
ครับสายคล้องแมสชนเผ่านะครับ ซึ่งเหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ซึ่งเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ครับ
ใช่ค่ะ เราต้องป้องกันตนเอง ใส่แมสทุก ใส่แมสทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ใส่แล้วสวยเก็บรักษาได้ง่ายค่ะ น้อง น้องขายเส้นละกี่บาทคะ
เส้นละสามสิบบาทค่ะ ถ้าคุณซื้อครบสิบเส้น เราจะลดราคาเหลือเพียงสองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ยอซองอ
ยอ
ต้องทำยังไงถึงจะได้พวงกุญแจผ้าปักลายม้งที่สวยงามแบบนี้ครับ
อย่างแรกนะคะ เราจะต้องเย็บลายต่างๆให้สวยงาม แล้วนำไปตกแต่งด้วยลูกปัดหรือว่าลายหรือว่าไหมญี่ปุ่นค่ะ
จะมีการพัฒนาต่อยอดสินค้าอย่างไรครับ
เราจะพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีความน่าสนใจยิ่งขึ้น และสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ
วางขายยังไงและได้เงินเท่าไหร่เหรอคะ
เราจะวางขายผ่านเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนขุนยวม ทางไลน์ ทางอินเทอร์เน็ต ขายในราคา อันละ สามสิบห้า บาท สามอันหนึ่งร้อย ตอนนี้เรามียอดขายจำนวน เจ็ด ชิ้น รวมเป็นเงิน สองร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ
ต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวไทยใหญ่ชาวไทยใหญ่นะครับ เป็นอีกหนึ่งชนเผ่าซึ่งมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองโดยเฉพาะครับ
คือเสื้อไทยใหญ่นะคะ
สำหรับชุดไทยใหญ่ เราให้นักเรียนช่วยกันวาดรูปดอกไม้ลงบนกระดาษแล้วไปนำไปให้ผู้ซื้อเลือกลวดลายดอกไม้ที่จะปักลงบนชุดไทยใหญ่ แล้วนำไปให้ช่างปักลวดลายดอกไม้ลงบนชุดไทยใหญ่ครับ
การพัฒนาต่อยอดสินค้า นอกจากเราจะใช้ลวดลายในการปักเย็บเสื้อไทยใหญ่แล้ว เรายังได้ออกแบบลายเสื้อบน ปลอกหมอน กระเป๋า ผ้าปูที่นอน และหมวกที่ชาวไทยใหญ่ใช้ในการสวมใส่อีกค่ะ การจัดจำหน่ายเสื้อตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครั้งแรกจัดจำหน่ายให้กับครู ครูในโรงเรียนอันดับแรก จากนั้นจัดจำหน่ายให้กับแขกที่มาเยี่ยมชมโรงเรียน จากนั้นจัดจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจค่ะ
ต้องทำยังไงถึงจะได้ผลิตภัณฑ์ข้าวแตกปั้นไทยใหญ่ที่อร่อยแบบนี้ครับ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราชื่อว่าข้าวแตกปั้นไทยใหญ่ค่ะ ซึ่งข้าวแตกก็คือข้าวตอก ข้าวแตกปั้นมักจะพบง่ายในประเพณีปอยส่างลอง ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ และหารับประทานได้ยาก เราจึงทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมา เพื่อให้หารับประทานได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
จะมีการพัฒนาต่อยอดสินค้าอย่างไรครับ
ด้านการพัฒนาและต่อยอดสินค้านะคะ เราจะทำเป็นข้าวแตกปั้นธัญพืช หรือข้าวแตกปั้นเคลือบช็อกโกแลตค่ะ
มีวิธีวางขายยังไงและได้เงินเท่าไหร่แล้วคะ
เราจะจัดขายตามชุมชนและเฟซบุ๊กของโรงเรียน เราทำข้าวแตกปั้นมาสองครั้ง ถุงละยี่สิบบาท ขายได้ประมาณหนึ่งร้อยถุง รวมเงินจำนวน สองพันสี่ร้อย บาทค่ะ
ผลิตภัณฑ์ข้าวเม็ดไก่นะเป็นผลิตภัณฑ์ของนักเรียนชั้นป สี่ ครับ
ทำมาจากข้าวเหนียวนำไปตากให้แห้ง ทอด ราดด้วยน้ำอ้อยอร่อยดีค่ะ
ราคาถุงละเท่าไหร่ครับ และจัดจำหน่ายที่ไหนบ้างครับ
เราขายในโรงเรียน เฟซบุ๊ก และเพจโรงเรียน ถุงละยี่สิบบาทครับ
ผลิตภัณฑ์ข้าวกล้องชนเผ่านะเป็นผลิตภัณฑ์ของชนเผ่ากะเหรี่ยงครับ
ทำ นำไปหุงกินได้วิตามินบีหนึ่งป้องกันโรคเหน็บชาได้นะคะ น้องขายราคาเท่าไหร่คะ
ถุงเล็กราคา ยี่สิบห้า บาทครับ
ถุงใหญ่ราคา ห้าสิบบาทค่ะ
โอมือโชเปอร์เนาะ
โอมือโชเปอร์
ต้องทำยังไงถึงจะได้ผ้าทอกะเหรี่ยงที่สวยงามแบบนี้ครับ
เรามีการคิดลวดลายที่สวยงามตามเอกลักษณ์ของชนเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ
จะมีการพัฒนาต่อยอดสินค้าอย่างไรครับ
แนวทางในการพัฒนาการผลิตภัณฑ์ คือนำผลิตภัณฑ์ มาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อย่างเช่น ผ้าปูโต๊ะ กระเป๋าสตางค์ กล่องทิชชู่ค่ะ
วางขายยังไงได้เงินเท่าไหร่แล้วคะ
วางขายตามเพจผลิตภัณฑ์ชนเผ่าโรงเรียนขุนยวมค่ะ ยอดขายอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วค่ะ
ถ้าใครสนใจ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ชนเผ่าของเรานะครับ สามารถติดตามได้ทาง Facebook ทาง ไลน์ หรือที่โรงเรียนของเราก็ได้ด้วยนะครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานักเรียนโรงเรียนขุนยวมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค เสร็จครับ เย้ปรบมือ